สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมวีรบุรุษไร้พลังไข่ต้มนะครับ part ที่ 15 หลังจากที่ไปฟาร์ม คราวที่แล้วผมไปฟาร์ม จนตอนนี้ craft ได้แล้ว อีกดาบหนึ่ง ขาด แร่เหล็กตังไม่ครบ 7,900โอ้โห แสน200%นะ ฮะ จำนวนสังหาร999ใครมาขยัน ฆ่าขนาดนั้น ชาร์ป โอ้โหขาดเหล็กกล้าด้วย ถ้าคราฟเกาะได้2ชุดเพราะมันจะบวกเมื่อกี้ดูว่ามันจะบวกมานา99ด้วย น่าจะพอสู้ได้ พอเลเวลเนี่ยดูฟาร์มตั้งแต่เลเวล50กว่า ไล่ฟาร์มไอ้พวกเนี้ยจน เลเวล60มาเจอ หอมหอม สุริยาที่มันใช้ในตอนต่อสู้นะ พร้อม อัปเกรดพร้อม เฮ้ย
เอ้าทำไมถอดใจอ่ะ
ก็กูแก้ยังไงมันก็ยังตายอยู่ดีอ่ะ
มา สวย อ้าวไม่สะท้อน แจกแล้วครับ สวยสะท้อนอีกแล้ว สวยหลบได้ เฮ้ย สวยกระทบ yes เอ้ยได้แล้วโว้ย newcomer 1ไอ้ผ่านแล้ว นี่ข้าแพ้กับมันข้าแพ้ให้กับมนุษย์หรือนี่ เจ้าช่างอ่อนหัดนักอาชาสุด เฮ้ย เอา แค่นั้น ฮะ เดี๋ยว แค่นี้เหรอ เอาเดี๋ยวอย่าบอกนะ เป็นอสูรเองป่ะวะ สล็อตจะเว้นไปทำไมวะสล็อตปาร์ตี้เนี่ย โอ้โห มันเล่นแค่สองคน นี่ไงมาแล้ว ข้าเห็นแล้วท่านผู้กล้าท่านสามารถเอาชนะราชาอสูรได้แล้ว เยี่ยมข้าเก่งใช่ไหมล่ะ ว่างั้นส่งพวกข้ากลับโลกเดิมได้แล้วนะ คิดว่ายังทำแบบนั้นได้ฮะ เอ้า สภาพไม่เสร็จสมบูรณ์ ส่งพวกท่านกลับไปโลกเดิม1 ปีหรือ10 ปี ท่านก็เที่ยวเล่นในดันเจี้ยนไปก่อนแล้วกันถ้าพวกข้าไม่ไปท่านชอบ โอ้มีงอนนะไม่งั้น ข้าจะงอนแล้วไม่ส่งท่านกลับโลกนะ เอ้า ดูเขา ตายด้วยเอ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยว น้อยใจตายอย่างนี้ดิ เอ้า อ๋อข้าต้องหากลับโลกเดิมให้ได้ อ๋อเกมจบแล้วโอเค ว่าแล้วโอ้ย เฮ้ย เกมยัง เก็บทุกอย่างครบให้ได้โอ้โหแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับพี่ เดี๋ยวพักก่อนซีรีส์นี้โอ้โหยาวนานเหลือเกิน อ๋อ RPG Maker MV เหรอ โอเค City แต่คงจะไม่ได้ใช้ RPG Maker ในการทำแล้ว <laughs> มาทำไมอ่ะ ครับดีใจเหมือนกัน ไม่ใช่แต่คุณหรอก <laughs> ผมก็ดีใจ เคลียร์สักที ได้เดี๋ยวไปเขียนให้ เดี๋ยวไปเขียนใน stream ให้ครับ แล้วพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับบ๊ายบาย โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับ EP นี้ก็จบละ เคลียร์ละ โอเคครับ งั้น ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตุ๊บๆ